โอ้นี่เลยสาวเสื้อเขียวที่เฮาไล่มานำมาในที่สุดก็เห็นแล้วสบายดีเด้อ
สบายดี
สาวเสื้อเขียวซื้อยัง
ซื้อ ซื้อละ
<laughs>
อาจารย์ใช่เหรอ
ใจเย็นๆเด้อย่าสู้ยอกกันได้เอื่อยยานขนาดเลยไปหอทันน้อยนึงก็เซี่ยวเซี่ยวทุกคนเบิ่งเบิ่งดูนี่
เวลาอยู่นี่จะเปลี่ยนเพื่อน
นี่ทุกคนอ้าว
สองสาม
เปลี่ยนกันบัดนี้
หนึ่งสองสาม
โอเคหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
อยู่ซื่อๆกับแกเสื้อน้องอะสิ่งนี่
เก็บเรือไว้
<laughs> แกเสื้อตักแดด <laughs> ผู้สาวมาแต่ไส้คือว่างามแท้เนาะจักหน่อยพาทุกคนไปทักทายก่อนเด้อ <laughs> มาแต่ไส้คือมางามแท้เนาะเบิ่งสาวเสื้อเขียวนี่
ไม่เอาแล้วนะ
โอ้โหเบิ่งหุ่นสาวเสื้อเขียวนี่จังแม่นเซ็กซี่เฮ้ย
มาหอยนี่เลย
โอ้สาวเสื้อเขียวไปไสสาวเสื้อเขียวอู้ไปแล้วบ่ทันเลย นี่เห็นแล้วสาวเสื้อเขียวเฮาสาวเสื้อเขียวเนาะนี่สาวเสื้อเขียวไปแล้วโอ้สาวเสื้อเขียวพาเฮามายังนี่ว่าคือว่ามีแต่ป้าวะแต่ว่าตอนนี้ก็สอบผู้สาวบ่เห็นละเฮ็ดจังไดเนาะบาดนี้อู้คือเห็นนำอยู่หั่นน้อยนึงแล้วว้าวว้าวอู้คักแท้วะสุดสวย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 
ว่านี่มันหนักมายังถึงหนักเลย
อู้นสาวเสือเขียวเห็นน้อยนึงล่ะเห็นผู้สาวเสือเขียวแล้วหุ่นเต้นแล้วเต้นแล้วเต้นคนนึงเต้นแล้วเต้นอยู่หันแล้วโอ้เปลี่ยนเสื้อแล้วเฮ้ยเฮ้ยเห็นยังอยู่นี่โอ้แกเสื้อผ้าป้าถูผู้สาวแกเสื้อผ้า
ลงลงลง
ผู้สาวแก่เสื้อผ้าตัวหันโอ้นี่เลยสาวเสื้อเขียวที่เฮาไล่มานำมาในที่สุดก็เห็นแล้วสบายดีเด้อ
สบายดี
สาวเสื้อเขียวซื้อยัง
ซื้อ ซื้อละ
<laughs>
นี่มันเสื้อน้องเซ่
นี่เลยสาวเสื้อเขียวบอกว่าซื้อละคนนี้เด้
งามบ่
โอ้เสื้อใหม่เปลี่ยนอยู่กลางทะเลแบบนี้เลย <laughs> เอาเสื้อซื้อใหม่บ่นี่
อืม
เบิ่งเอ้ยเบิ่งโอ้ตัวที่อันตอนนั้นจะบอกเอ้ยโอนเงินเอ้ยบอกว่าเอ้ยบ่มีหั่นบ่
บ่แม่นบ่แม่น
บ่แม่นบ่
เออ
โอ้งามแท้เอ้า
มี
เฮาฮู้จักกันติเฮาบ่ฮู้จักกัน
อืม
<laughs> ตัวนี้ก็เสื้อใหม่
อืมขอกินเด้
เฮาฮู้จักกันติติ กาแฟนำกาแฟกินไหมอืมไม่อันก็กินเด้ออ้าวบ่ฮู้จักกันนะบ่ให้กิน
ว่ากินได้แล้วกินแล้วอืม
<laughs> นี่เลย
เอาเอาลิปสติกมาบ่
น้องๆส่วนมาหรือว่าส่วนน้องๆมาดี <laughs> ค่ะขนาดนะพอบรรยากาศเนาะอันนี้นี่แมนอยู่ไส้ซาลาอันนี้อยู่ไส้ซาลา
อยู่อ่าอยู่อ่างน้ำ
ปิ้นมาบ่ได้ยิน
อยู่อ่างน้ำเตียนของ
อยู่อ่างน้ำเตียนนะ
ของไสยบุรี
นี่เลยเนาะไซยาบุรีอ่างน้ำเตียน
งามแฮง
อู้งามแฮงน้องนาราบอกจักหน่อยเอ่ยสิถ่ายรูปให้เด้ออ้าวน้องอาเซ็งคือบ่ใส่สุดอันนั้นของเจ้าชุดตัวอยู่ในงามกว่าติตัวนี้บ่งามน้องถ้ามาใส่เอ่ยเบิ่งน้องถ้ามามีลิปสติกบ่
มามาเบิ่งทางนั้นนี้เด้อ
โอ้ผู้บ่าวมาอย่าฟ้าไปเทื่อให้ผู้บ่าวมาก่อน นี่เลย
อ้าวบ่ต้องอ่ะก็ต้องเนี่ยเปล่าอ่ะ
อู้ <laughs> น้องอาเซ็งบอกว่าเอ้ยฟาร์มเอ้ยฟาร์มเอ้ยฟาร์มใส่เอ้ยฟาร์มกับเอ้ยฟาร์มล่ะอ้ายเพิ่นว่างามอะนำขึ้นไล่ขนาดเลยเนาะ
ว่ามาดูว่ามันน้ำพุ่ง
เอาแอก ระวังได้ระวังตกไหมระวังตกได้น้องอาเซ็ง <laughs> โอ้คุณนั่นละห้ามป่ะระวังตกเด้
นำเล่นเป็นตายอย่าง
ยานคือกันเนาะ
คนอาบน้ำอยู่ก็
นี่เลยน้องอาเซ็งกับน้องนาลาเนาะส่วนมาปอคักเทวะ
ดีแล้วจะได้โทรศัพท์
ฮะแม่งเกาะ
จากโทรศัพท์ดีๆจับหน่อยตกโคตรเก่ง
เนาะจับโทรศัพท์ดีๆจากนายตก
ฮะให้ให้หงนะช่อง
ลงก่อนยาน ยานโทรศัพท์สิตก
โอ้ นาน่ามานั่งทางนี้แหละที่ตลาดลงไปลุก
<laughs>
น้องที่ของน้องมาที่ตลาดลงไปสุดๆเลยคนเบ้มาเลย
นี่แหละเนาะ
อ่าล่ะแล้วถ้าคิดว่าคอยดู
ความความจริงมีหานอาหารอยู่หันเด้อทุกคนนี่อ่างน้ำเตียนเนาะอันนี้ก็คืออ่างน้ำเตียนมีหานอาหาร
แต่ว่าเข้าปิดนะว้า ว
แต่ว่า
นั่นแหละถ้าคิดกูมุชเอานะ
เฮาแต่ว่าเฮามาเที่ยวมันบ่เฮามาลิ้นมันบ่เฮาบ่ได้มากินเนาะ
แม่ก็ก็ไทยก็ไทยกูนั่นยังหนอก็เช้ากันเถอะเออ
กู ความความจริงแม่นยังน้องนั่นละความจริงเฮาบ่มีเงิน
เอ้ยมันจริง น่าแต่ว่าอีเอาไป
เฮามาลิ้นบ่แม่นเฮามากินความจริงบ่มีเงิน โอเค นี่ TikTok นี่เลย TikTok โอเค จัดไป งามแล้วงามแล้ว
อาจารย์ใช่อ่ะ
ใจเย็นๆเด้ อย่าสู้ยอกกันได้เอื่อยยานขนาดเลยไปหอท่านน้อยหนึงก็เซี่ยวเซี่ยวทุกคนเบิ่ง เบิ่งดูนี่
เวลายืนอยู่จากเรียนเพื่อน
นี่ทุกคน ลองดูนี่ มัน
ทุกคนลงไปเก็บผักบอง
<laughs> เอาไหมดู
เขาลงไปเก็บผักบองอยู่หันไป ไปเฮ็ดไปตำมีอยู่เงินไอ้ฟาร์มกินอ่ะ
ลงไป ลงไปเก็บผักบง <laughs> ลงไปเก็บผักบงไปตำมี่กินวะสันโอ้โห
ว่าโครงงานเลยเนาะอืม
นั่นน่าลงไปแม่เราเอือยสิดึงเจ้าขึ้นมา
โดย
<laughs> เอาดีๆ
งามเนาะ
ฝนตกน้ำขึ้นน่ะ
อืม
เบิ่งมาความคิดดื้อเก็บเอามาเห็นยังอันนั้น
เก็บมาจังไม่ได้ไทยหู งามเนาะ
อันไหน
นี่
อันใดงาม
โอ้
โอ้ยหญ้าหญ้างาม
ไทยหูบางงามเลยอันนี้นะ
อันนี้บ่งามนะ นี่รอท้าเบิ่ง อันนี้นี่ก็คือ ดารา อันนี้เป็นตากล้อง อันนี้ตากล้องของดาราอันนี้นะ เบิ่งดูงามอยู่บ่เดี๋ยวเอ่ยสิถ่ายให้ งามอยู่บ่เอ่ยเบิ่งดู เบิ่งโอ้เบิ่งบ่เห็นเลย
เด่น
มันมืดโพดเอ่ยเบิ่งบ่เห็นเลย เบิ่งวิว พาทุกคนมาเบิ่งวิวหน่อยหนึง นี่ นารากับอาเซ็งเคยมาหาอาหารอยู่นี่บ่
เคย น้องเคยมาซ่องเทือน้องเคยมีเคยมา
อาเซ็งบ่เคยมา นาราเคยมาสองเทื่อแต่ว่าอาเซ็งบ่เคยมาเลย
อืมเดี๋ยวให้มา
เฮามายังนี่เฮามาลิ้น เฮามาเที่ยวมันบ่
แม่
เฮาบ่แม่นมากินมันบ่เฮาบ่มีเงิน
บ่มีเงิน
เฮาบ่มีเงินกิน
เออไอ้ข้างพิซซ่าเซตเดียวได้ก็
พิซซ่าแซ่บแนวใดพิซซ่านะ
อืม
เอ้ยฟาร์มก็บ่เคยกินนาราเคยกินอยู่บ่ อยากกินอยู่บ่ เอาคืนนี้อาเซ็งอยากกินหว่าคือถามเอ้ยฟาร์ม
ยาก ยาก
โอ้เอ้ยฟาร์มก็บ่เคยกินบ่สร้างบ่
น้องยังยากน้องยังบ่ได้หัวพิซซ่ามันเป็นเสด็จเว้ย
เจ้าเจ้าก็แห้งยักษ์เจ้าบ่ฮู้ว่าพิซซ่าเป็นแนวใดเลย
แม่น อืม
ผู้ใจผู้ใดใจดีเลี้ยงพิซซ่าน้องนาราได้ <laughs> บ่แม่นติ น้องนาราก็บ่เคยไปกินพิซซ่าเนาะบ่บ่เคยมีไผเคยกินจักเทื่อเลย <laughs> นาราเห็นยังเกาะนาราเห็นยังเห็นแนว
โอเค
อู้ยงาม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  <laughs> นำนำงามหรือเจ้างามผู้ใดงาม
วิวงามนะ
วิวงามโอ้วิวงามเนาะวิวงามงามเดี๋ยวเอ่ยสิถ่ายคลิปให้เด้อถ่ายหูพร้อมนี่มุมนี้แหละงามนะน้องนั่นละ
น้ำเบามา
<laughs> หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคสวย
ฟัง
สวยงาม สวยงามมาก ทางนี้ปะเฮ็ดเฮ็ดมือแบบเมื่อกี้ไหมเอามือแบบเมื่อกี้ไหมโอเค เดี๋ยวเอ่ยไทยลวงตังให้เจ้าเด้ออ้าว
สองสาม
เปลี่ยนกันบัดนี้
หนึ่งสองสาม
โอเคหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามโอ้ยสวย
ไม่ได้เป่ากูเขานอกเขาอะ
สวย เอาสวย yes <laughs> สวย <laughs>
มาชกมาแล้ว
เข้าป่าแล้วล่าสุด
ก็ยังก็ตัดกูแต่ถ้าสั่ง
ล่าสุดเข้าป่าแล้วยาวยาอย่ายับไปไล่ได้น้องนาละสิเข้าป่าแล้วหันอืมหกคู่อ้าวชะเอชัด
จะจะก็ไทยฮุกคู่เด
ชัด โอเคได้
เอสี่มาไทยนะมันจะเป็นมือกองอะไรดิ
เอ๊ะ ถ่ายรูปคู่ เอฟ ซี โอ้
มันจะได้แต่ก็กลัว
อยู่ซื่อๆกับแกเสื้อน้องอะสิ่งนี่
เก็บเสื้อไว้
แกเสื้อตักแดด อู้หอนโพดหอนโพดน้องนาราว่าหีบนี่ดำหมดแล้ว น้องอาเซ็งกับจนเปลี่ยนเสื้อผ้าแกเสื้อผ้าแล้วเราก็ใส่เสื้อผ้าอีกนี่ หลังจากที่แกแล้วเราก็มาใส่นี่ โอเค เมื่อเนาะบัดนี้
ไปโอ้ทำพอกันพอกันค่ะ
ฮะ ถ่ายรูปอีกก่อนอู้แดดร้อนจังนี้
มาถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอบ่โอเค เมื่อเด้อน้องอาเซ็งเด้อนั่งมายังอยู่นี่ผู้เดียวสิให้แล้วบ่ไปเมื่อโอ้ลักนับเงินอยู่นี่ผู้เดียวตัวนี้ลักนับเงินนี่ไปเมื่อเมื่อ
โอ้ย
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go! Hey! Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move